สวัสดีครับ หัวกระปินพี่น้อง สวัสดี ช่วง บ่ายสองครับผม ว่าข้ามอย่างก็กินเบียร์สมุนไพร อันนี้ทีมคนแผนกคนกำลังเก็บของ เข้าโกดังนะครับ อุปกรณ์การโชว์ต่างๆชุด ขน กำลังเอาเข้าโกดังไว้ครับ
ไปห้องข่อยบ่มีหม่องไว้แล้ว ไว้นี่ละ นี่แหม่ห้องนี่แหม่ห้องไร่นี่แหม่ เออห้องข่อยบ่มีหม่องไว้แล้ว
อันนี้ก็เป็น แผนก คอนวอย กำลังเก็บเวทีลงครับกำลังขนเวทีลงเก็บไปไว้ กลางเต็นท์อย่างดี น้องก็สิดีใจก็สิว่าโอ้ยไม่แห้งได้ได้พักแล้ว น้องก็สิดีใจแห้ง บรรยากาศตอนนี้ครับ เดี๋ยวประชุมวันนี้ เปลี่ยนเวลาเป็นสิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าหาโมงแลงครับผมวันนี้ วันนี้ประชุมห้าโมงเย็นครับ คือยังมาใส่เพลงกันแต่นอแบบ สวัสดีครับเอามันก็ได้มา มันนี่หยุดบอกก็ได้มา มากินเลี้ยง อืม ต้นกากันมาครับวันนี้ หัวหน้าเข้ามาถึงแล้วนะครับมาหาเบอร์เลยสุดดูพี่น้อง นี่นะคะเวที อ่า ไฟพร้อมเครื่องลำโพงพร้อมเวทีพร้อม มีบ่บุ มีบ่บุบ่รู้ เอาใส่ใส่ มันมาใหญ่หอดปานนั้นแม่ มันมาใหญ่หอดพุ่น มันมาใหญ่ปานนั้น แต่ซ้ำปูแป้นได้อยู่ ปูแป้นนี่แหม่ กว้างซ้ำแป้นนี่อยู่ โอ้ นี่ครับผมบรรยากาศครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศตอนเย็นด้วยนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ถึงจะบ่ายโมงบ่ายสองเนาะ